สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกชุดข้อมูลใหม่ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เป็นเรื่องความท้าทายของการนำพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA เนี่ยมาใช้จริงในโรงพยาบาลของรัฐในไทย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความวิชาการนะครับ ตีพิมพ์ในวารสารกฎหมายและสังคมรังสิตครับ ที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ย เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐนี่เป็นหน่วยงานที่ จัดการข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่แบบว่าละเอียดอ่อนมากๆ คือก่อนจะมี PDPA เนี่ยก็มีกฎหมายอื่นคุ้มครองอยู่บ้างนะครับ อย่างพรบข้อมูลข่าวสาร หรือพรบสุขภาพแห่งชาติ แต่ว่า PDPA ตัวใหม่เนี่ยซึ่งก็อิงมาจากมาตรฐานสากลด้วย แล้วก็รัฐธรรมนูญปี 60 ของเราด้วย อันนี้ถือว่าเป็นการยกระดับเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวครั้งใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมาลองพิจารณาปัญหาในทางปฏิบัติจริง ๆ นะคะ ที่โรงพยาบาลของรัฐต้องเจอจากการบังคับใช้กฎหมาย PDPA ตัวนี้แหละค่ะ ตามที่บทความวิชาการชิ้นนี้เขาวิเคราะห์ไว้ คือลองนึกภาพตามนะคะ โรงพยาบาลนี้เหมือนเป็นศูนย์กลางข้อมูลขนาดใหญ่เลย จัดการข้อมูลเราตั้งแต่เกิดแก่เจ็บจนกระทั่งเสียชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ การทำความเข้าใจปัญหาตรงนี้เลยสำคัญมากๆค่ะ ทั้งต่อระบบสาธารณสุขเอง แล้วก็สิทธิของประชาชนอย่างเราๆทุกคนด้วยค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่บทความเขาชี้ไว้นะครับ ก็คือเรื่องพื้นฐานเลย อย่างเรื่องคำนิยามในตัวกฎหมายเอง คือในมาตรา 6 ของ PDPA เนี่ยไม่ได้ให้คำนิยามที่ชัดเจนของคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว หรือ sensitive personal data นะครับ แล้วก็คำว่าข้อมูลสุขภาพ หรือ health data เอาไว้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่พอเป็นบริบทของโรงพยาบาลที่ข้อมูลมันเยอะแยะซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันสร้างปัญหาจริง ๆ ใช่ไหมครับ
เป็นปัญหาจริง ๆ ค่ะ ความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เกิดความสับสนในการตีความของเจ้าหน้าที่หน้างานเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเวชระเบียน ฝ่ายไอทีหรือแม้แต่ฝ่ายบุคคลเอง ว่า เอ๊ะ ตกลงข้อมูลแบบไหนกันแน่ที่เข้าข่ายต้องดูแลเป็นพิเศษตาม PDPA บทความเขายกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ คือกรณีสมมติว่ามีผู้ป่วยชายอายุ 19 ปี หมดสติไปจากอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่สามารถให้ความยินยอมได้ แน่นอนว่าโรงพยาบาลสามารถเก็บข้อมูลเพื่อช่วยชีวิตได้ อันนี้มีข้อยกเว้นตามกฎหมายอยู่แล้ว แต่คำถามคือ ข้อมูลที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนไหนบ้างล่ะ ที่ต้องจัดว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหว ที่ต้องมีมาตรการคุ้มครองเข้มงวดเป็นพิเศษ ตรงนี้แหละค่ะที่เกิดความไม่แน่ใจในทางปฏิบัติขึ้นมา
นั่นสิครับ เพราะข้อมูลสุขภาพมันก็มีหลายระดับมากเลย ตั้งแต่เรื่องทั่วไปจนถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อนสุด แล้วพอเราไปเทียบกับมาตรฐานสากลอย่าง GDPR ของยุโรปที่เราก็ใช้เป็นต้นแบบเนี่ย มันต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ชัดเจนเลยค่ะ GDPR เนี่ยเขามีการกำหนดนิยามทั้งข้อมูลสุขภาพหรือ Health Data นะคะ แล้วก็ข้อมูลประเภทพิเศษ หรือ Special Categories of Personal Data ซึ่งรวมข้อมูลสุขภาพไว้ด้วยเนี่ยอย่างละเอียดเลยในตัวบทกฎหมายเขาเลยค่ะบทความยังอ้างอิงไปถึงนิยามจากแพทยสภาคมโลกปี 2002 ด้วยซ้ำนะคะ คือการมีนิยามที่มันชัดเจนแบบนี้มันช่วยลดความสับสนในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไปได้เยอะเลยค่ะทำให้การวางมาตรการป้องกันมันสอดคล้องกับความเสี่ยงของข้อมูลแต่ละประเภทได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับผม ประเด็นถัดมาที่บทความพูดถึงก็คือเรื่องเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ DPO ตามกฎหมายมาตรา 41 เนี่ย โรงพยาบาลรัฐเข้าข่ายแน่นอนว่าต้องมี DPO เพราะว่ามีการประมวลผลข้อมูลอ่อนไหวจำนวนมากอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนครับ หรือว่าแค่ตั้งใครขึ้นมาทำหน้าที่ก็ได้
ปัญหามันอยู่ตรงที่มาตรา 41 เนี่ย ไม่ได้กำหนดคุณสมบัติที่ชัดเจนของคนที่จะมาเป็น DPO ไว้นี่สิคะ บอกแค่กว้างๆว่า คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอาจจะกำหนดภายหลังได้ โดยให้คำนึงถึงความรู้ความเชี่ยวชาญ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นความรู้ความเชี่ยวชาญด้านไหน หรือระดับไหน มันเลยเกิดคำถามในระดับโรงพยาบาลว่า จะเอาใครล่ะ มาทำหน้าที่สำคัญขนาดนี้
อ๋อ หมายความว่ามันเกิดความลังเลว่า เอ๊ะ จะให้เจ้าหน้าที่เดิม อย่างเช่นเจ้าหน้าที่เวชสถิติ หรือว่าฝ่ายไอทีมารับผิดชอบเพิ่มไปเลย หรือว่าควรจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ หรือถึงขั้นต้องจ้างคนนอกเข้ามาเลย ซึ่งแต่ละทางเลือกนี่มันก็มีผลต่อทั้งประสิทธิภาพแล้วก็เรื่องงบประมาณต่างกันไปหมดเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แม้ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขจะได้มีการแต่งตั้งผู้ประสานงานระดับจังหวัดไปแล้วนะคะ ตามคำสั่งสปสท ที่บทความเขาอ้างถึง แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ ที่โรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ย ความชัดเจนเรื่องคุณสมบัติของ DPO ประจำหน่วยงาน ก็ยังเป็นคำถามอยู่ดี ซึ่งก็ต่างจาก GDPR อีกนั่นแหละค่ะ ที่เขาระบุไว้ค่อนข้างชัดใน Article 37 ว่า DPO เนี่ยต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย แล้วก็แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลโดยตรงเลย
การที่ไม่มีความชัดเจนตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้เราได้ DPO ที่อาจจะยังไม่พร้อมเต็มที่ หรือไม่มีความเชี่ยวชาญเพียงพอที่จะรับมือกับความซับซ้อนของข้อมูลสุขภาพในโรงพยาบาลได้จริง ๆ นะครับ แล้วสมมุติว่าเรามี DPO แล้วนะครับ บทความยังชี้อีกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบตามกฎหมายในมาตรา 42 เนี่ยก็ยังมีช่องว่างอยู่อีกหรอครับ คราวนี้เป็นประเด็นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ใช่ค่ะ ยังมีอีกค่ะ ประเด็นสำคัญที่บทความชี้ว่ามันขาดไปในมาตรา 42 ของกฎหมายไทยเรานะคะ คือไม่ได้กำหนดให้ DPO มีหน้าที่โดยตรงในการทำการประเมินผลกระทบด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า DPIA ค่ะ ที่ย่อมาจาก Data Protection Impact Assessment
DPIA อ๋อ ที่เป็นการประเมินความเสี่ยงล่วงหน้าก่อนที่เราจะเริ่มประมวลผลข้อมูลใช่ไหมครับ ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญมากครับ โดยเฉพาะกับโรงพยาบาล
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันคือกระบวนการที่ช่วยให้โรงพยาบาลแบบว่ามองเห็นความเสี่ยง แล้วก็จัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับข้อมูลส่วนบุคคลได้ ก่อนที่จะเกิดปัญหาจริง ๆ คือมันช่วยให้ระบุได้ว่า กิจกรรมการประมวลผลข้อมูลแบบไหนมีความเสี่ยงสูง เช่น การจะนำระบบ IT ใหม่เข้ามาใช้ การจะแชร์ข้อมูลกับหน่วยงานอื่น หรือแม้แต่การทำวิจัย แล้วก็จะได้หามาตรการป้องกัน หรือลดความเสี่ยงนั้นตั้งแต่เนิ่นๆ ในยุคที่ข้อมูลส่วนบุคคลมีค่ามหาศาลอย่างที่บทความเปรียบเปรยว่า มีค่ามากกว่าทองคำเนี่ย การรั่วไหลแต่ละครั้งมันสร้างความเสียหายได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ ซึ่งบทความก็ย้ำเรื่องนี้ด้วยการยกตัวอย่างเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้น ทั้งในไทยเอง อย่างเคสโรงพยาบาลสระบุรีที่เคยโดนแรนซัมแวร์เมื่อปี 63 นะครับ หรือข่าวข้อมูลผู้ป่วยทั้ง 16 ล้านรายชื่อหลุดไปประกาศขายในปี 64 แล้วก็มีเคสต่างประเทศด้วยอย่างบริษัทในฝรั่งเศส ที่ทำข้อมูลสุขภาพรั่วไหล โดนปรับไปเป็นล้านยูโรเลยทีเดียว การมี DPIA เนี่ยก็น่าจะช่วยป้องกันหรืออย่างน้อยก็ลดผลกระทบจากเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ บทความถึงกับแสดงตารางตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ ตารางที่ 1 เพื่อให้เห็นภาพว่าการประเมินความเสี่ยงของเหตุการณ์ต่างๆ ล่วงหน้าเนี่ย เช่น ระบบอาจจะล่ม ไฟดับ หรือโดนไวรัสคอมพิวเตอร์ มันช่วยให้เราวางแผนรับมือได้ดีขึ้นยังไง ซึ่งแน่นอนค่ะว่า GDPR ใน Article 35 เขาก็กำหนดเรื่อง DPIA แล้วก็บทบาทของ DPO ในการให้คำแนะนำไว้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะกับการประมวลผลข้อมูลที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ
มาถึงปัญหาข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ที่บทความเขาเจาะลึกคือเรื่องการแจ้งเหตุ เมื่อข้อมูลส่วนบุคคลถูกละเมิด อันนี้ตามมาตรา 37 วงเล็บ 4 ตรงนี้ดูเหมือนกฎหมายจะกำหนดให้ต้องแจ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ช่องว่างมันอยู่ตรงไหนครับ
คือตัวกฎหมายแล้วก็ประกาศที่เกี่ยวข้อง อย่างประกาศของคณะกรรมการปี 65 เนี่ยกำหนดให้ผู้ควบคุมข้อมูลหรือ Data Controller ต้องแจ้งเหตุละเมิดไปยังสำนักงานคณะกรรมการ แล้วก็แจ้งเจ้าของข้อมูลด้วยถ้ามีความเสี่ยงสูง อันนี้จริงค่ะ แต่จุดที่เป็นช่องว่างตามที่บทความเขาชี้ไว้นะคะ คือตัวบทกฎหมายและประกาศเนี่ยไม่ได้กำหนดอย่างชัดเจนลงไปว่า ต้องมีการบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผลกระทบที่ตามมา แล้วก็มาตรการแก้ไขเยียวยาที่ได้ทำไปเก็บไว้เป็นหลักฐานภายในองค์กร เพื่อให้สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นที่การแจ้งออกไปข้างนอก แต่ไม่ได้บังคับเรื่องการเก็บบันทึกข้อมูลภายในอย่างละเอียด แล้วการที่ไม่มีข้อกำหนดเรื่องการบันทึกรายละเอียดนี่มันส่งผลเสียยังไงบ้างครับในทางปฏิบัติ
ผลเสียก็คือทำให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงย้อนหลังมันทำได้ยากมากๆเลยค่ะ เวลาเกิดเรื่องร้องเรียนขึ้นมา หรือมีการฟ้องร้องเป็นคดีเนี่ย จะพิสูจน์ได้ยากว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใครต้องรับผิดชอบแค่ไหน บทความยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่น ถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่เวชระเบียนลืมล็อกหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือมีเจ้าหน้าที่ไอทีส่งข้อมูลออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต ถ้าไม่มีการบันทึกรายละเอียดเหตุการณ์ แล้วก็การจัดการหลังจากนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐาน มันก็ยากที่จะสืบสวนหาข้อเท็จจริง หรือระบุขอบเขตความรับผิดชอบได้ชัดเจน และที่สำคัญคือทำให้หน่วยงานกำกับดูแลอย่างเช่นสำนักงานคณะกรรมการเนี่ยตรวจสอบได้ยากว่าองค์กรได้ปฏิบัติตามกฎหมายจริงหรือไม่ แล้วก็ทำได้ดีแค่ไหนค่ะ
ซึ่งก็น่าแปลกใจนะครับ เพราะการเก็บบันทึกเป็นหลักฐานนี่มันดูเป็นเรื่องพื้นฐานของการบริหารจัดการความเสี่ยงเลยนะครับ แล้วบทความก็เปรียบเทียบอีกตามเคยว่า GDPR ใน Article 33 เนี่ยเขากำหนดเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยว่าต้องบันทึกรายละเอียดเหตุละเมิดทุกนี้ไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข หรือสปสทเนี่ยจะมีสถานะเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Controller ค่ะ เพราะเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจตัดสินใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ แล้วก็วิธีการประมวลผลข้อมูลในภาพรวมของกระทรวงค่ะ
อ้าว แล้วโรงพยาบาลรัฐแต่ละแห่งล่ะครับ ไม่ใช่ผู้ควบคุมข้อมูลหรอครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะคะ โรงพยาบาลรัฐแต่ละแห่งเนี่ยจะมีสถานะเป็นผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Processor ค่ะ หมายความว่าต้องดำเนินการเกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลตามนโยบายหรือคำสั่งที่ได้รับมาจากสปสท ซึ่งเป็นผู้ควบคุมข้อมูลอีกที อันนี้เป็นความแตกต่างที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าเราไปเทียบกับโรงพยาบาลเอกชน ที่ส่วนใหญ่มักจะเป็นทั้งผู้ควบคุมและผู้ประมวลผลในตัวเองทำให้เขาสามารถตัดสินใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนแนวปฏิบัติได้คล่องตัวกว่าค่ะ
อบตามลำดับชั้นในระบบราชการเนี่ยอาจจะทำให้การปรับปรุงมาตรการคุ้มครองข้อมูลในโรงพยาบาลรัฐทำได้ช้ากว่า หรือซับซ้อนกว่าภาคเอกชน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นความท้าทายเพิ่มเติมในการที่จะปฏิบัติตาม PDPA ให้ทันท่วงทีนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเอกชน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ยังต้องไม่ลืมนะคะว่า PDPA เนี่ยไม่ใช่กฎหมายฉบับเดียวที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลสุขภาพในโรงพยาบาลรัฐ ยังมีกฎหมายอื่น ๆ ที่มีอยู่เดิม แล้วก็ยังต้องพิจารณาประกอบกันไปด้วยค่ะ
อย่างเช่นกฎหมายอะไรบ้างครับ ที่ยังคงมีความสำคัญอยู่
ก็มีพรบสุขภาพแห่งชาติ พศ 2550 ค่ะ โดยเฉพาะในมาตรา 7 ที่เน้นเรื่องการรักษาความลับของข้อมูลด้านสุขภาพ ซึ่งอันนี้เป็นหลักการสำคัญที่มีมาก่อน PDPA เสียอีกนะคะ แล้วก็ยังมีพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พศ 2540 ที่น่าสนใจคือกฎหมายฉบับนี้ให้ความคุ้มครองไปถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะคะ ซึ่ง PDPA เนี่ยจะไม่ครอบคลุมตรงนี้เพราะคุ้มครองเฉพาะบุคคลธรรมดาที่ยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้พรบข้อมูลข่าวสารยังมีข้อยกเว้นในมาตรา 24 ที่อนุญาตให้เปิดเผยข้อมูลได้เพื่อป้องกันอันตรายต่อชีวิต หรือสุขภาพ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอื่น ๆ แต่ในขณะเดียวกันมาตรา 15/5 ก็ให้ปฏิเสธการเปิดเผยได้ หากจะเป็นการรุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลเกินสมควร ซึ่งหลักการเหล่านี้ก็ยังคงต้องนำมาพิจารณาควบคู่ไปกับ PDPA ค่ะ
ครับ หลังจากที่ชี้ให้เห็นปัญหาแล้วก็บริบทต่างๆ มาพอสมควรแล้วเนี่ย บทความก็ได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อแก้ไขปรับปรุงด้วย ตรงนี้สรุปสั้นๆ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ บทความเขาก็เสนอทางออกนะคะ โดยเน้นไปที่การแก้ไขตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลใน 4 ประเด็นหลักๆ เลยค่ะ ให้มันสอดคล้องกับปัญหาที่เราคุยกันมา คือ 1 ก็คือแก้ไขมาตรา 6 ค่ะ เพิ่มบทนิยามข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว แล้วก็ข้อมูลสุขภาพ ให้มันชัดเจนไปเลย เพื่อขจัดความคลุมเครือในการตีความ 2 คือแก้ไขมาตรา 41 ค่ะ ให้กำหนดคุณสมบัติของ DPO ให้มันชัดเจนขึ้น อาจจะเน้นเรื่องความรู้ความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย เทคโนโลยี หรือสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การแต่งตั้งมีมาตรฐาน แล้วก็ได้คนที่เหมาะสมกับงานจริง ๆ 3 คือแก้ไขมาตรา 42 ค่ะ เพิ่มเติมให้การทำ DPIA หรือการประเมินผลกระทบเนี่ยเป็นหน้าที่โดยตรงของ DPO ไปเลย เพื่อให้มั่นใจว่ามีการประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมที่สำคัญสำคัญ และ 4 คือแก้ไขมาตรา 37-4 ค่ะกำหนดให้ผู้ควบคุมข้อมูลต้องบันทึกรายละเอียด เกี่ยวกับเหตุละเมิด ผลกระทบ แล้วก็การเยียวยาเก็บไว้เป็นหลักฐานภายในองค์กรด้วย เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบแล้วก็ความโปร่งใสค่ะ
นอกจากข้อเสนอที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรม คือการแก้กฎหมายแล้วเนี่ย ยังมีคำแนะนำอื่น ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ บทความยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ PDPPA ให้กับบุคลากรในโรงพยาบาลรัฐอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วก็เสนอให้มีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การเจาะลึกจากบทความวิชาการในวันนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยว่า โรงพยาบาลรัฐในบ้านเรากำลังเผชิญกับความท้าทายที่ค่อนข้างซับซ้อน ในการที่จะทำให้ PDPPA มันเกิดผลในทางปฏิบัติจริง ๆ ทั้งจากความไม่ชัดเจนในตัวบทกฎหมายเองก็ดี ข้อกำหนดเกี่ยวกับบุคลากรสำคัญอย่าง DPO ก็ดี หรือกระบวนการจัดการความเสี่ยงอย่าง DPIA ที่ยังไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างเต็มที่ และก็เรื่องการบันทึกเหตุการณ์เมื่อข้อมูลเกิดรั่วไหลขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ต่อความปลอดภัยของข้อมูลสุขภาพที่ละเอียดอ่อน และก็กระทบต่อสิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้ที่ไปใช้บริการสาธารณสุขทุกคนเลยครับ
ใช่เลยค่ะ การแก้ไขปัญหาเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับแก้ตัวอักษรในกฎหมาย หรือเป็นแค่เรื่องทางเทคนิคเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาสู่ระบบสาธารณสุขของเรา แล้วก็เป็นการยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลของประเทศ ให้มันทัดเทียมกับสากลด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคส่วนที่อ่อนไหว แล้วก็จัดการข้อมูลมหาศาลอย่างโรงพยาบาลเนี่ย การทำให้กฎหมายดีๆ มันสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
ครับผมและนอกเหนือจากการแก้กฎหมายตามข้อเสนอแนะแล้วเนี่ยก็ยังมีคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้คิดได้ทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยต่อให้กฎหมายมันชัดเจนขึ้นแล้วก็ตาม เราจะสร้างสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความจำเป็นในการใช้ข้อมูลสุขภาพ เพื่อการรักษา เพื่อการวิจัย หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอื่น ๆ กับการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวที่เข้มงวด ภายใต้โครงสร้างแล้วก็ข้อจำกัดเฉพาะของระบบโรงพยาบาลรัฐได้อย่างไร มันอาจจะยังมีความท้าทายในเชิงปฏิบัติการอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากประเด็นทางกฎหมายซ่อนอยู่อีกหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนนะครับ ให้เราได้นำกลับไปขบคิดกันต่อครับ